สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงนวัตกรรมที่เข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าสังคมไทยไปอย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่ช่วงกึ่งพุทธกาลเป็นต้นมา นั่นคือโทรทัศน์ครับ หลายคนอาจจะนึกไม่ออกว่า ในยุคที่ยังไม่มีสมาร์ทโฟนหรืออินเทอร์เน็ต กล่องสี่เหลี่ยมที่มีภาพเคลื่อนไหวได้นี้ มีอิทธิพลต่อความคิด ความเชื่อ และวิถีชีวิตของคนไทยขนาดไหน จากยุคเริ่มต้นที่เป็นจอขาวดำที่มีภาพสั่นไหว สู่ยุคดิจิทัลความคมชัดสูงในปัจจุบัน เส้นทางของโทรทัศน์ไทยไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีครับ แต่เป็นเรื่องของการเมือง วัฒนธรรม และการเชื่อมโยงคนในชาติเข้าหากัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า โทรทัศน์ไทยถือกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร และมันสร้างแรงสั่นสะเทือนอะไรให้กับสังคมไทยบ้างครับ ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ประเทศไทยถือเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับ ที่มีการส่งสัญญาณโทรทัศน์อย่างเป็นทางการ ภายใต้ชื่อ สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวี ช่อง สี่ บางขุนพรหม ซึ่งตั้งอยู่บริเวณวังบางขุนพรหมนั่นเอง ในยุคแรกนั้น โทรทัศน์เป็นของราคาแพงมหาศาลครับ บ้านที่มีโทรทัศน์มักจะเป็นศูนย์กลางของชุมชน เพื่อนบ้านจะพากันมาออกองล้อมหน้าจอ เพื่อดูรายการที่หาดูได้ยาก รายการในยุคนั้นเน้นไปที่การให้ความรู้และบันเทิงแบบคลาสสิก เช่นการเสภา ลิเก ละครรำ และที่ขาดไม่ได้เลยคือ ละครวิทยุที่กลายเป็นภาพ ซึ่งทำให้ชื่อของนักแสดงในยุคนั้นกลายเป็นดาวค้างฟ้าในชั่วข้ามคืน เมื่อเทคโนโลยีพัฒนาขึ้น สถานีโทรทัศน์ก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นครับ จากช่อง สี่ ก็ขยับขยายไปสู่ช่อง เจ็ด และช่อง ห้า ของกองทัพบก ซึ่งจุดนี้เองที่น่าสนใจครับ เพราะโทรทัศน์เริ่มกลายเป็นเครื่องมือของรัฐในการสื่อสารกับประชาชน ในช่วงสงครามเย็น รัฐบาลไทยใช้โทรทัศน์ในการโฆษณาชวนเชื่อ และสร้างแนวคิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อต่อต้านคอมมิวนิสต์ เราเริ่มเห็นการรายงานข่าวที่เข้มข้นขึ้น การสร้างกระแสความรักชาติผ่านรายการต่างๆ รวมถึงการถ่ายทอดสดเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ ซึ่งทำให้คนไทยที่อยู่ห่างไกลในชนบท เริ่มรู้สึกเชื่อมต่อกับกรุงเทพมากขึ้น ผ่านภาพและเสียงที่ส่งตรงถึงหัวบันไดบ้านครับ จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่ทำให้โทรทัศน์กลายเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจคนไทย คือการเปลี่ยนจากจอขาวดำสู่จอสี ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เป็นต้นมา ยุคนี้คือยุคทองของละครหลังข่าว ที่เราเรียกกันว่าละครน้ำเน่า แต่แฝงไปด้วยอิทธิพลมหาศาลครับ ลองนึกภาพดูนะครับ ในยุคนั้นถ้าละครเรื่องไหนเป็นที่นิยม ถนนในกรุงเทพจะโล่งผิดปกติเลยครับ เพราะทุกคนรีบกลับไปเฝ้าหน้าจอ โทรทัศน์ได้สร้างวัฒนธรรมร่วมกันอย่างหนึ่งคือ คุยเรื่องเดียวกันทั้งประเทศในเช้าวันรุ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข่าวเศรษฐกิจ ข่าวบันเทิง หรือผลฟุตบอล โทรทัศน์กลายเป็นผู้กำหนดวาระทางสังคมที่ทรงพลังที่สุด อย่างที่ไม่เคยมีสื่อไหนทำได้มาก่อน
กาลเวลาล่วงเลยมาจนถึงยุคเปลี่ยนผ่านสำคัญ คือการประมูลทีวีดิจิทัลในปีพศ สอง พันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นการกระจายช่องทางการสื่อสารจากเดิมที่มีเพียงไม่กี่ช่อง ให้กลายเป็นหลายสิบช่อง แต่นี่กลับกลายเป็นดาบสองคมครับ ในขณะที่เรามีช่องทางให้เลือกมากขึ้น แต่พฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปสู่โลกออนไลน์และสตรีมมิ่ง โทรทัศน์ในปัจจุบันจึงไม่ได้ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของบ้านเหมือนแต่ก่อน แต่ต้องปรับตัวเข้าสู่แพลตฟอร์มต่างๆ อย่างไรก็ตาม เราปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่ารากฐานของอุตสาหกรรมบันเทิง ข่าวสาร และรสนิยมของคนไทยส่วนใหญ่ในวันนี้ ถูกหล่อหลอมมาจากหน้าจอโทรทัศน์มานานกว่า เจ็ดสิบ ปี วิวัฒนาการของโทรทัศน์ไทย คือภาพสะท้อนของการเติบโตของสังคมไทยครับ จากสื่อที่เข้าถึงยาก สู่สื่อสามัญประจำบ้าน ที่ส่งอิทธิพลต่อทั้งความคิดและการเมือง แม้ว่าวันนี้บทบาทของกล่องโทรทัศน์อาจจะลดลงไปตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป แต่จิตวิญญาณของการนำเสนอภาพและเสียง เพื่อเชื่อมโยงผู้คนยังคงสืบทอดต่อไปในรูปแบบใหม่ ๆ ประวัติศาสตร์ของโทรทัศน์สอนให้เราเห็นว่า สื่อมีพลังมหาศาลในการสร้างสรรค์หรือทำลายล้าง และในฐานะผู้บริโภค การเรียนรู้เท่าทันสื่อจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในทุกยุคสมัยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าเรื่องราวของหน้าจอที่เปลี่ยนโลก จะทำให้คุณนึกถึงความทรงจำดีๆ หน้าโทรทัศน์ในวัยเด็กกันบ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ